มันไม่เจออะไรเลย
พี่มันมาแล้ว
เอ้ย
พี่มันมาแล้วพี่โอมมาแล้วพี่มันมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้ปะวะ
เปิดประตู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 
ไม่ใช่ เดี๋ยวแกเปิดประตูให้
เปิดประตู พี่โอ้โห
เปิดให้แล้วเปิดให้แล้วเข้าให้ดิ
เปิดประตูนี่โอ้โหพี่โอมไม่เปิดประตูเลยพี่โอ้โห
เดี๋ยวแกปิดให้ ตามมันตามใครวะตามไอ้เจ้าตีไอ้ต้น
เฮ้ย
นี่ ไปไปไปแล้วใครปิดประตูวะ
พี่โอมปิดประตูทำไมพี่โอมโอ้
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่โอมปิดประตูทำไมข้างเราแล้วนี่โอ้โหจะตายแล้วเนี่ย
เปิดแล้ว
ไป
เปิดแล้ว
หาของก็ดูครับ
พี่โอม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 เราจะตายพี่เราจะตายเราจะตาย
ออกมานี่ ข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เราจะตายเราจะตายเราจะตาย
ที่เหลือจะ โอ้ย
มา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 
ไป let's go มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่าน แก้ไขกล่องฟิล
ขั้นแรกเลยนะ
ค้นหาโทเค็น
หากุญแจก่อน
และเปิดประตู ประตูนี่เหรอ ข้างหลังเหรอ ขออนุญาตเลย หาของ เดี๋ยวไปชั้น
ฉัน ฉันบน
ไปชั้นสองนะ
ห้องนี้
เฮ้ย
หาดิเอ้ยหาดีนะ
นายชื่อใคร เอ้ย นายชื่อ นายเป็นใครอะ
หา
หาอยู่แล้ว หาดีแล้ว
หาดียังไงนะ
ยังก็หาห้องนี้ก่อน ใจเย็นสิ
แล้วแกจะเปิดทำไมล่ะแกก็เปิดทีละห้อง
อุ้ยเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว เจอกุญแจแล้ว
กุญแจก็ไปเปิดซะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ยังยังยัง
กุญแจสีทอง
ไปเปิดเลย ไปเปิดเปิดดิเปิด
มามาเปิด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 จะหาฟิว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 
ไปเปิดดิเปิดเองดิอยู่ไหนอะ
ได้ได้ได้เนี่ย
ก็เปิด
ห้
นี่ห่วยเอ้ยแม่
องหน้าบันไดใช่ไหม
ใช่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 
เออไหน
เปิดเลยเปิดเลยพี่หาฟิวหาฟิวเลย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 
ตอนนี้เราก็เจอกุญแจแล้วครับ แล้วก็ เปิด โอ้ย เปิดแล้วอ่ะ
มีไง
โอเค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 
ด่วนเลยด่วนเลย มันต้องหาโค้ดสีอีกแล้วไม่ใช่เหรอ เกมเร็วครับ เกมเร็ว ขออนุญาตนะ โค้ดสีแถวนี้ปะ อันนี้ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ
หาฟิวเลยหาฟิวเลยพี่เจอไหม
ห้องนี้ว่างเปล่า เหรียญที่สามคือนกนะ
ตอนนี้เราเจอฟิวบ้างยัง
ยังไม่เจอเลยครับ แต่ว่าเหรียญที่สามคือนก
ไปพี่
ห้องนี้มีอะไรบ้างเฮ้ย เจออะไรอะเจอฟิวเหรอ ก็หาเจอฟิวหนึ่งอัน
ฟิวใช่ไหม โอเคโอเค เราไม่เจอเลยวะ เจออะไรเลยอ่ะ
ห้องนี้มีอะไรบ้างวะ เฮ้ย ห้องนี้มีฟิวอีกหนึ่งอัน
พี่พี่
เอาฟิวมาใส่เลย
พี่ ได้ไหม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 
อ๋อ เอาไปใส่
เอาฟิวมาใส่
พี่เอาไปใส่เลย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 เไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเค
ไปใส่กันเลย
แล้วทำไมใส่ไม่ได้อะอ๋อใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ใส่ละใส่
ใส่ได้
ใส่ละสองอัน ต้องใส่สิกี่อันอะ
ใครอีกสองอันพี่ใครอีกสองอันเจอแล้ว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 
ห้องนี้เป็นห้องน้ำไม่มีอะไรระวังลื่น
เจอกูเกมไป
เปิดมาจ้าเอ๋เนี่ยมันจะเซอร์ไพรส์น่าดูนะ โอ้ยตัวอะไรอะ ห้องน้ำเหรอ
อะไรคน
โอ้โห
หายอ่ะค่ะ เอาเปิดปิดทำไมล่ะ
เขาเรียกว่าทดสอบสังคมนะ
เดี๋ยวก็สักสอบ
อีกอันนึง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 
หาอยู่
อะไรอย่างหนึ่งอะคืออะไรเหรียญเหรอ
ชั้นสองปะ เราไปดูชั้นสองดิ
มีใครจะฟิวอีกอันนึงพี่มีใครจะเหรียญไหมเนี่ย
ใครจะฟิวอ่ะก็เมื่อกี้ได้ยินมีคนเจอฟิวตั้งสองคนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เดี๋ยวแล้วแต่มันอีกขาดอีกอันนึงไง
เอ้าก็เมื่อกี้
หา
แล้วก็เหรียญด้วยนะเจอเหรียญด้วยนะ
เออเจอเหรียญเจอเหรียญละ
โอเค
เจอเหรียญนกอ่ะ
เออนกอันที่สาม
เออ ไอสามเหลี่ยมที่สอง
อ่าฮะ ห้องนี้มีอะไรบ้างอะ ไม่มีอะไรเลย จำได้มันมีห้องหนึ่งที่มันมีห้องหลังห้องอีกใช่ปะ
ไม่มีใครเอาเหรียญมาไว้ตรงหน้าประตูล่ะฮะ
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เหรียญเลย
ยังไม่เจอเหรียญเลยเนี่ย
ไม่เจอเหรียญอีกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ไม่เจอเลย
นี่ไงเจอแล้วเจอเหรียญแล้วเจอสามเหลี่ยมเจอสามเหลี่ยม
รีบหาก่อน นะ
อยากเก็บไว้อยากเก็บไว้
โอเค น้องยังไม่เจออะไรเลยเนี่ย เจอแต่ฟิว
ตอนนี้ผมก็ได้เจอเหรียญสามเหลี่ยมแล้วนะครับโหโหโหมันใหญ่จังอะห้องเนี้ยเนี่ย ห้องบาสมันมีอะไรบ้างวะ
ใครใครเจอแบบว่าพวกแฉลงงัดพวกแฉลงงัดไม้หรือไม่ก็อะไรสักอย่างอ่ะ
เฮ้ยเจอเหรียญเจอเหรียญ
ถ้าเจอลองเก็บเอาไว้ก็ได้นะ
มีแต่ว่าตอนนี้ได้เหรียญแล้วจะเอา เหรียญไปไว้หน้า
มันน่าจะมีงัดไม้นะเก็ตว่า
ต อนนี้ขาดคือขาดฟิวอีกขาดฟิวอีกอันนึงพี่
ขาดเหรียญอันหนึ่งเหรอกับฟิล
ฟิวอีกอันนึงฟิวอีกอันนึง
เออใช่งัดไม้เอามาด้วยนะถ้าเจออะ
ได้เลยแต่ว่าเอาเหรียญไปไว้ข้างหน้าแป๊บนึง
โอ้เก็บปิดประตูได้
โอ้ย วิญญาณ
เออเออเอา อันนี้หาแล้วเหรอ
มันไม่เจออะไรเลย ก็
พี่มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่โอมมาแล้วพี่มันมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย ตรงนี้ปะวะ
เปิดประตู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 
ไม่ใช่ เดี๋ยวเก็บเปิดประตูให้
เปิดประตู พี่โอ้โห
เปิดให้แล้วเปิดให้แล้วเข้าให้นี่
เปิดประตูนี่โอ้โหพี่ไม่เปิดประตูเลยพี่โอ้โห
เดี๋ยวเก็บปิดให้ ปิดให้แล้วมันอยู่ตรงหน้าประตู
เราจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหไม่เปิดประตูพี่รอมาเข้ามาพี่รอมาเข้ามารอมาเข้ามารอมาเข้ามามาแล้วมาแล้วมา
ไปเปิดประตูดิไปเปิดประตูดิ
เปิดละ
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ็งก็มาอยู่ใกล้พี่เนาะ อุ้ย
หรือเปล่าหรือหน้าประตูอ่ะ
ตัน ตัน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 
มันตาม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 ใครวะตามไอ้เจ้าตีไอ้ต้น
เฮ้ยตี
นี่ ไปไปไปอ้าวอยู่ประตู
พี่โอมปิดประตูทำไมพี่โอมโอ้
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่โอมปิดประตูทำไมข้างเราแล้วนี่โอ้โหจะตายแล้วเนี่ย
เปิดแล้ว
ไป
เปิดแล้ว
หาของก็ดูครับ
พี่โอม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 เราจะตายพี่เราจะตายเราจะตาย
ออกมาดิ ข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เราจะตายเราจะตายเราจะตาย
พี่เปิดประตูให้เราเปิดประตูให้เรา ติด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  ติดติดติด
ของ
เฮ้ยเอาเหรียญมาข้างหน้าก่อน
ของนี้ฟิวหายากอีกอย่างเว้ย
แม่งมา แม่งมาใหญ่มากใครหาเจอ
อุ้ย พี่ผมตาย
ตีตายเหรอ
มาแล้วเหรอ
ฮะ
ตายแล้วยังจะเกี่ยวผมเลยเสียตกใจเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หา เกิดอะไรกันขึ้นอะทุกคน
ต่อแตกสอง
เอาดี ไปกันเร็วจังอะ
ไอ้เหี้ยผมตายมันมาแต่ไหนไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยคุย พี่ต้องพี่โอต้องแบกนะพี่ต้องหาฟิวอีกอันนึงพี่ไม่หาไม่ทันมันตายแต่มันมาได้ไงไม่รู้อ่ะ
หาอยู่หาอยู่ใจเย็นๆ
มันมีซุ้มไม่มีเสียงเลยพี่ต้องหาฟิวอีกอันนึงพี่เหี้ยพี่ตายยาพี่เก็ต
อุ๊ยอุ๊ยมันมาว่ะมันมา
เลย นี่ตายเป็นศพแข้งแล้วตอนเนี้ย แข้งเธอ
ตกใจเลยอยากสะดุ้งเลยสัตว์
ใครเออใครไม่สะดุ้งใครกรี๊ดวะแค่นี้ก็
ผมนี่เสียงเรื่องอีสัตว์
แค่นี้ก็กลัวเหรองงไม่เข้าใจเนอะ
ปิดประตูให้หน่อย
ไม่กลัวแต่ตกใจ
เออตกใจ หน้าหน้ามันอะหน้า
โยมตายเหรอพี่
ไป
ลงไป
ดิ
พี่โยมตาย
เอาเอา
โอ้โหกำลังจะปิดประตู โอ้โหประตูหนีบมือตายแม่ง
ศพ
พี่ขอสุดท้ายขอยืมท้ายขอสุดท้าย
นอนตายอนาถ